วัฒนธรรมเชียงใหม่โดยอาจารย์ธัญพรจุนตระกูลหรือคุณครูต้อยของเรานะคะถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยค่ะ หลังจากที่มีการรำในชุดดอกสื่อรักเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญคณะกรรมการของสมาคมชาวเหนือ ขอเรียนเชิญประธาน ทุกท่านประธานสมาคมต่างๆนะคะร่วมร้องเพลงบนเวทีในเพลงสมาคมชาวเหนือนะคะ ในเพลงหมู่เฮาจาวเหนือนะคะ
เหนือ แล้วก็ กงสุลใหญ่พูดอะไรเนี่ยแล้วที่เหลือปอยต้องตาม
<coughs> ค่ะสวยงามสวยงามมาก <coughs> ค่ะขอเรียนเชิญประธานและก็นายกสมาคม ต่างๆนะคะร่วมร้องเพลงหมู่เฮาชาวเหนือนะคะ เชิญค่ะ